ถ้ามันมีงูออกมา
อ่าน้ำฟรีนะคะว่าอ่าจากแม่ฮักนางเอกอุ้ยอารุณีค่ะ
ขอบคุณครั บ ขอบคุณครับผม
เข้าแถวยาวเหยียดเลยนะคะ เอาคนละหนึ่งนะคะ
ป้าพี่
คนละหนึ่ง
พี่จอกอขึ้นมาก่อนหมู
นะคะ ไม่มีการรับแทนกันนะคะ เพราะว่าผัวเอาแทนเมียเมียเอาแทนผัวบ่ได้เข้าใจบ่
บ่มีหมัวบ่มีเมียเด้อ
บ้านั่นแหละบอกไว้ซื่อๆ
อ๋อ
บอกทุกคนว่าเมียรับแทนผัวผัวรับแทนเมียบ่ได้บ่มีการเอาไปให้กัน เอาไปเอามัน
เอาไปให้แฟนได้บ่แบบนี้
บ่ได้ แฟนก็บ่ได้เถียงว่าผัวรับแทนเมียบ่ได้
ครับผม
ครับผมเอาเลยนะคะบ้านฮักอุ้ยอารุณีค่ะ คนละหนึ่งขวดหนึ่งขวดนะคะ หยิบตามสบายใจเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากบ้านฮักอุ้ยอารุณีค่ะเอาแม่ฮักนะคะ พอมาเอาน้ำฟรีมาเอาโอ้ยซี่พ่อใหญ่บึงได้สูอันนึงนั่นนั่นนั่นเออ เอาใหญ่บึงนะเออแล้วมาของฟรีจริง
กาแฟเยอะๆผู้ใดกินกาแฟรับกาแฟโลด
กาแฟเอ็มร้อยน้ำอัดลมมีหมดนะคะ
เอาอย่างนี้กาแฟเจ้า
เล่าได้แล้ว
โก้งเก้งไปใช้กาแฟ
ฟรีจ้าฟรี
ตาคือบ่ายงานไปตะเลยสองขวดเอง
เอา คนละขวดคนละขวดนะคะ จ้า ขอบคุณผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นให้เพิ่นถือหวยรวยเบอร์ คุณแม่อีหยังนอซื้อเพิ่น เพิ่นบ่บอกซื้อไว้แต่ว่าซื้อเฟซเพิ่นอีหยังบอก แจ๊คกี้ก็จำบ่ได้นะคะ ทยอยเอาไปเลยคนละขวดคนละขวดให้หมดนะคะ ขอให้อีแม่มีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยรวยเบอร์ลำลำรวยๆนะคะเด้อ ถือว่าได้ทำบุญกับลูกกับเต้าของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับ
เออไปเอิ้นคอนวอยมาเอาในหลับพยากาทีมคอนวอยบ่ท่านเห็นคอนวอยมาจากคนอยู่ เออบอกเขาเจ้ามาเอา
สปอนเซอร์นิดหน่อย
บ่มี ครับ